สวัสดีค่ะกราบสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีทุกๆคนค่ะนะคะ เย้ ทำอะไรก็ดีไปหมดชีวิตก็เลยสดดีไปหมดสดไปทุกอย่างเราคนโชคดีไม่เดินลงทางเราความสุขเราสร้างโอ้ยโอ้ยโชคดี คิดดีทำดีเลยมีความสุข สุขอุรายิ่งทำยิ่งมีทำถูก
วิธีแบบมี อี คิว
และง่ายง่ายชิวชิวพกโชคชะตามาด้วย
ขอให้
รวยเงินนะขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวย
ขอให้รวยด้วยเงิน
เงินทองมากมายรวยด้วยน้ำใจ สุขอุรา เบิกบานใจมีสุขหนักหนาลุกขึ้น
การลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง
เย้วันนี้กับสามความลับนะคะในการประสบผลสำเร็จในการใช้กฎแรงดึงดูดค่ะใครได้ฟังคลิปนี้โคตรโชคดีมากนะคะหลายๆคนเอ๊ะทำไมมาเวลานี้เอาที่นาเบิกบานเลยก็แล้วกันค่ะนะคะภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่ากราบสวัสดีทุกท่านอีกรอบหนึ่งค่ะ ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟาย มันน่าเซ็งอ่ะอย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรงแล้วเมื่อไหร่จะมีเฮงกับเขา โอเคนะคะเอาแค่นี้พอนะคะกราบสวัสดีทุกคนค่ะสถานีความบันเทิงเปิดแล้วนะคะสำหรับใครเข้ามาใหม่นะคะ day นี้ day ที่สี่แล้วนะคะกับสามความลับนะคะในการประสบผลสำเร็จค่ะซึ่งเราอยู่กันเป็น day ที่สี่แล้วสำหรับคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันนะคะ รวยเงินนะขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวย
ขอให้รวยด้วย
เงินทองมากมายรวยด้วยน้ำใจ สุขอุราเบิกบานใจมีสุขหนักหนาด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง ชะตาขาขึ้นชีวิตสุดปังไม่มีได้ควางคนกำลังเฮง ดีไปหมดสนทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟายมันน่าเซ็งอ่ะอย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไหร่จะมีเฮงกับเขาเริ่มเลยก็แล้วกันนะคะวันนี้กับสามเทคนิคนะคะในการประสบผลสำเร็จค่ะซึ่งใครได้ฟังคลิปนี้โคตรโชคดีมากๆนะคะภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่านะคะกราบสวัสดีทุกๆคนอีกรอบหนึ่งเห็นใครบ้างนะคะไม่เห็นใครบ้างต้องกราบขออภัยค่ะนะคะยังส่งต่อแบ่งปันสิ่งที่ดีๆค่ะกฎจักรวาลและแรงดึงดูดให้กับทุกๆท่านนะคะก่อนที่เราจะเริ่มนะคะนาขออนุญาตแชร์แบ่งปันตัวเองสักครู่หนึ่งค่ะนะคะกราบสวัสดีทุกๆคนนะคะเห็นใครบ้างไม่เห็นใครบ้างนะคะอย่าว่ากันเลยค่ะวันนี้กับสามเทคนิคนะคะในการใช้กฎแรงดึงดูดค่ะหลายๆคนอาจจะเข้ามาใหม่เอ๊ะอะไรคือกฎจักรวาลและแรงดึงดูดกฎจักรวาลก็คือกฎธรรมชาติค่ะเปรียบเสมือนเรากระโดดตึกค่ะทำไมคะเราก็ต้องตกตึกค่ะ วันนี้กับการเปลี่ยนแปลงชีวิตง่ายนะคะมันไม่แปลกค่ะที่มีเพียงคนบนโลกใบนี้ค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ล่วงรู้ความลับนี้ซึ่งใครได้ฟังนะคะหรือล่วงรู้ความลับนี้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอนค่ะแต่สิ่งที่มันจะไม่เกิดขึ้นหากเรารู้แต่เราทำไมคะไม่เรียนรู้และลงมือปฏิบัติแน่นอนย่อมไม่เกิดขึ้นวันนี้กับการเปลี่ยนแปลงชีวิตมันไม่มีใครที่จะออกมาบอกเราเลยค่ะว่าเฮ้ยการที่เราจะสำเร็จมันเริ่มจากการที่เราลุกขึ้นมาควบคุมอารมณ์ความรู้สึกวันนี้กับสามความลับในการประสบผลสำเร็จมันคืออะไรซึ่งแต่ก่อนเราเองก็คือคือเป็นคนหนึ่งค่ะที่บอกว่าเฮ้ยการที่ฉันจะสำเร็จมันต้องทำงานหนักๆเหนื่อยๆหรือว่าต้องทำเยอะๆมันไม่ใช่ค่ะในทางที่กลับกันวันนี้กฎจักรวาลก็คือกฎธรรมชาติเปรียบเสมือนเรากระโดดตึกค่ะเราก็ต้องตกตึกวันนี้เราเองคือคนหนึ่งที่ต้องการสำเร็จซึ่งสามเทคนิคหรือในความสำเร็จในการใช้กฎแรงดึงดูดมันคืออะไรสำหรับใครได้ฟังคลิปนี้โคตรโชคดีมากวันนี้หากเรารู้ว่าเฮ้ยอารมณ์ความรู้สึกเท่ากับอนาคตหรืออารมณ์เท่ากับอนาคตเราจะลุกขึ้นมาควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของเราอย่างไรวันนี้กับการเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะไม่ว่าจะเป็นนะคะคนสำคัญระดับโลกซึ่งเขาล่วงรู้ความลับนี้แต่เราเองก็คือคนหนึ่งที่บอกว่าเฮ้ยการที่ฉันจะสำเร็จนั่นก็คือการที่เราต้องทำไมคะทำงานหนักๆซึ่งมันตรงกันข้ามจักรวาลนะคะชอบความสุขซึ่งหากวันนี้เราวัดได้อย่างไรว่าสิ่งที่เรากำลังเดินหรือสิ่งที่เรากำลังทำระหว่างเรากับเป้าหมายมันคืออะไรนั่นก็คือการที่เราจะวัดว่าเฮ้ยฉันเข้าใกล้ในการที่ฉันสำเร็จมันคืออะไรนั่นก็คือความสุขหากวันนี้ในสิ่งที่เราทำเราทำด้วยความรักความสุขแน่นอนสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นกับเราค่ะเราลองถามตัวเองว่าเฮ้ยวันนี้ทุกวันนี้ในการทำของเราเราทำด้วยความสุขหรือเปล่าซึ่งหากเราทำด้วยความเหนื่อยหรือว่าเฮ้ยมันยากจังเลยหรือมันเหนื่อยๆนะคะซึ่งตัวเราเองก็เป็นคนกำหนดชะตาชีวิตของเราวันนี้อารมณ์ของเราเท่ากับอนาคตเมื่อฉันต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือหลายๆคนต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตแต่อารมณ์ของเราอยู่ในคลื่นหรืออยู่ในอารมณ์คนสำเร็จหรือเปล่านั่นก็คือหากเรามีความสุขทุกช่วงขณะในการเปลี่ยนแปลงชีวิตแน่นอน เราย่อมสำเร็จเพราะจักรวาลชอบความสนุกค่ะวันนี้ทำไมทุกๆครั้งในการเปลี่ยนแปลงหรือเฮ้ยทำไมเราทำด้วยความสนุกแต่เราเองก็คือคนหนึ่งที่แต่ก่อนทำไมคะทำด้วยความเหน็ดเหนื่อยหรือทำไปแบบนั้นแหละเพราะหลายๆคนอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ทำไปอย่างนั้นแหละไม่ว่าจะเป็นการลุกขึ้นไปทำงานประจำเฮ้ยเราเองคนหนึ่งที่คิดแบบนี้หรือเปล่าทำไปตามหน้าที่หรือทำไปแบบนั้นแหละเพราะเห็นแก่เงินหรือเปล่าหรือทำไปอย่างนั้นเองฉันต้องแลกความรู้กับเงินหรือฉันต้องใช้แรงของฉันใช้แลก กับเงินเราเองคือคนหนึ่งที่เป็นแบบนั้นหรือเปล่าซึ่งหากวันนี้ความสุขความสุขคือกุญแจไขดอกแรกที่ทำให้เราสำเร็จซึ่งวันนี้การที่เราจะวัดว่าเฮ้ยฉันเข้าใกล้หรือประสบผลสำเร็จนั่นก็คือความสุขหากวันนี้เราใช้ความสุขนำทางในทุกๆอย่างที่เราทำเพราะเราไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงานหนักแล้วตายหาแต่สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปนั่นก็คือเฮ้ยวันนี้เราทำด้วยความสุขหรือเปล่ามันไม่ได้เกิดจากการที่ทำงานหนักๆหากเรารู้ว่าเฮ้ยอารมณ์เท่ากับอนาคตเราจะลุกขึ้นมาควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของเราหรือเปล่าวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเฮ้ยอารมณ์เท่ากับอนาคตหรือความรู้สึกของเราเราเองก็คือคนกำหนดและสิ่งหนึ่งที่มันจะไม่เกิดค่ะนั่นก็คือนะคะข้อสองนั่นก็คือการที่เราทำไมคะวันนี้กับสิ่งที่เราไม่ว่าจะเป็นข้อหนึ่งนั่นก็คือการที่เรารู้สึกวันนี้เรารู้สึกกับสิ่งที่เราปรารถนาหรือเราต้องการดึงดูดเรื่องราวดีๆสิ่งที่เราส่งออกไปจักรวาลไม่รู้แต่เขารับรู้ด้วยอารมณ์ความรู้สึกซึ่งวันนี้จักรวาลทำไมคะเปรียบเสมือนบ่อยเมื่อเราส่งความรู้สึกว่าฉันปรารถนาสิ่งนี้นั่นคือจักรวาลมีหน้าที่อย่างเดียวค่ะนั่นก็คือรับคำสั่งเราเพราะฉะนั้นจักรวาลทำไมคะเขาไม่รู้ภาษามนุษย์แต่สิ่งหนึ่งที่เขาสื่อกับเราได้นั่นก็คือความรู้สึกวันนี้สิ่งที่เราส่งไปไม่ว่าคุณต้องการหรือปรารถนาสิ่งใดสิ่งที่เราส่งออกไปมันคืออะไร นะคะไม่ว่าความ ไม่ว่าคุณจะปรารถนาหรือไม่ปรารถนาแต่เมื่อคุณเอาหัวใจของคุณและความรู้สึกของคุณไปร่วมอยู่ด้วยแน่นอนทำไมวันนี้หลายๆคนอาจจะเป็นคนหนึ่งไม่กล้าคิดนั่นก็คือไม่กล้าจินตนาการในสิ่งที่เราสำเร็จนั่นก็คือข้อสองเพราะจักรวาลทำงานผ่านอารมณ์ความรู้สึกเพราะฉะนั้นหากเราต้องการหรือปรารถนาสิ่งไหนเราจงมองเห็นหรือจินตนาการในสิ่งที่เราต้องการหรือปรารถนาไม่แปลกทำไมอดีตที่ผ่านมาเมื่อฉันเขาเรียกว่าคิดในสิ่งที่ฉันไม่ต้องการทำไมสิ่งนั้นมันถูกดึงดูดเพราะมนุษย์โดยทั่วไปไม่รู้ว่าการที่เราจะ เขาเรียกว่าการที่เราจะดึงดูดในสิ่งที่เราปรารถนาเพราะเราคือคนเลือกวันนี้ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรมันไม่ผิดค่ะแต่สิ่งที่เราเลือกเรารับกับมันได้ไหมไม่ว่าวันนี้คุณจะคิดด้านบวกหรือด้านลบไม่ว่าคุณจะจินตนาการเรื่องของคุณเป็นอย่างไร เราเองก็คือคนหนึ่งที่ถึงบางอ้อในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเพราะเราไม่เคยที่จะควบคุมอารมณ์ความคิดแน่นอนความคิดของคนเราค่ะมันมีมากกว่า ห้าหก หมื่นเรื่องในแต่ละวันแต่เราจะเลือกคิดอะไรซึ่งหากเราคิดและรู้สึกสิ่งไหนสิ่งนั้นมันย่อมกลับหรือถูกดึงดูดแน่นอน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนบนโลกใบนี้นั่นมัวคิดแต่ในสิ่งที่เราไม่ปรารถนาเราคิดหรือจินตนาการไปก่อนแล้วเฮ้ยพรุ่งนี้ฉันจะเอาเงินที่ไหนใช้หนี้เขาเฮ้ยพรุ่งนี้ฉันจะอยู่อย่างไรเฮ้ยพรุ่งนี้ฉันจะทำฉันจะ เขาจะมาทวงหนี้ฉันไหมนั่นคือสิ่งที่เราคิดออกไปแล้วเราไม่รู้ว่าอะไรที่เรากำลังคิดและรู้สึกสิ่งนั้นมันกำลังถูกดึงดูดจักรวาลไม่รู้ว่าสิ่งนั้นเราชอบหรือไม่ชอบแต่เมื่อคุณปล่อยอารมณ์ความรู้สึกซึ่งตัวเราก็เปรียบเสมือนเสาส่งเสาส่งสัญญาณเราส่งสัญญาณออกไปนั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นสีหน้าแววตาความรู้สึกของเราซึ่งวันนี้หากเราปรารถนาความโชคดีและความคนที่เขาโชคดีเขาจะมีสีหน้าท่าทางแววตาอย่างไรนั่นคือสิ่งที่เราสื่อออกไปไม่ว่าจะเป็นเฮ้ยวันนี้กับสิ่งที่เราปรารถนาเราปรารถนาอย่างไรเรามองเห็นภาพความสำเร็จของเราหรือเปล่าเราเองก็คือคนหนึ่งนะคะซึ่งไม่แปลกนะคะซึ่งทำไมหลายๆคนอาจจะเป็นคนหนึ่งว่าเฮ้ยฉันไม่กล้าคิดหรอกในสิ่งที่ฉันปรารถนา มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะนั่นคือคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมคนสำคัญระดับโลกไม่ว่าแอลเบิร์ตไอน์สไตน์บอกว่าเฮ้ยจินตนาการสำคัญกว่าความรู้นั่นคือเขาเกิดจากจินตนาการวันนี้ความคิดความรู้สึกของเราเมื่อเราไม่กล้าจินตนาการในสิ่งที่เราคิดแน่นอนสิ่งนั้นมันย่อมไม่เกิดขึ้นเพราะคนส่วนใหญ่หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างนั้นแต่เมื่อเรารู้ความลับนี้เฮ้ยจินตนาการสำคัญกว่าความรู้เฮ้ยจินตนาการมาก่อนความจริงตามมาเสมอวันนี้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดทำงานสองครั้งเสมอนั่นคือมันเกิดจากจินตนาการหรืออารมณ์ความรู้สึกของเราที่เราได้รับมันเรียบร้อยแล้วเรามองเห็นภาพความสำเร็จวันนี้ไม่ว่าคุณจะต้องการอะไรทั้งหกด้านของชีวิตเราสามารถใช้จินตนาการทั้งหกด้านไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักความสุขสุขภาพสู่การแบ่งปันสู่สังคมวันนี้หลายๆคนต้องการให้ธุรกิจของเราเติบโตสิ่งที่เรามองเห็นมันเป็นอย่างไรธุรกิจเราเติบโตอย่างไรหรือเรื่องการเงินวันนี้หลายๆคนอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ต้องการดึงดูดเรื่องการเงินเรามองเห็นความสำเร็จของเราเป็นอย่างไรหลายๆคนอยากได้บ้านต้องการบ้านต้องการรถรถที่เราปรารถนามันเป็นอย่างไรเราเคยสัมผัสมันหรือเราเคยมองเห็นหรือเปล่าซึ่งวันนี้อะไรก็ตามที่เราพูดซ้ำๆย้ำๆหรือนึกคิดบ่อยๆสิ่งนั้นย่อมถูกดึงดูดวันนี้แน่นอน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่กล้าจินตนาการในสิ่งที่เราปรารถนาเพราะเขาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่ แต่ทำไมคนสำคัญระดับโลกทั่วไปเขาเกิดจากการจินตนาการ ถ้านั้นคนสำคัญระดับโลกคงไม่บอกหรือคุณครูคงไม่บอกเราว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ เมื่อเราไม่กล้าคิด แน่นอนสิ่งนั้นมันย่อมไม่เกิดขึ้นกับเรา แต่เราจะเป็นคนหนึ่งที่เลือกไม่ว่าคุณจะคิดอะไร สิ่งนั้นมันย่อมเกิดขึ้นกับเรา ซึ่งอดีตที่ผ่านมาเราเองก็คือคนหนึ่งที่คิดถึงแต่เรื่องนี้ หรือเราคิดถึงแต่ว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้หรอ เฮ้ยฉันนี่น่าจะเป็นคนที่สำเร็จได้ เฮ้ยฉันนี่น่าจะลุกขึ้นมาเป็นคนร่ำรวยได้ นั่นคือสิ่งที่เราคิด ไม่ว่าคุณจะคิดอะไร หรือคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยสามีของฉันทำไมคะ ไปมีน้อย ทำไมสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นกับเรา เพราะเรามัวแต่คุ้นคิดกับสิ่งที่เราไม่ปรารถนา จักรวาลไม่รู้ค่ะว่าสิ่งนั้นเราชอบหรือไม่ชอบ แต่เมื่อคุณสัมผัสด้วยความรู้สึกและอารมณ์ของคุณไป นั่นแล้วนั่นคือสิ่งที่คุณต้องยอมรับกับสิ่งที่คุณคิด วันนี้หากเราไม่กล้าคิดสิ่งนั้นไม่เกิดนะคะ หรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการที่เรามองเห็นความสำเร็จของเราเมื่อเราปรารถนาอะไร เราจงสั่นสั่นส่งสัญญาณออกไปว่าสิ่งนั้นเราปรารถนา จงพูดซ้ำๆย้ำๆวันนี้หากเราไม่กล้าพูดสิ่งนั้นมันไม่เกิด ขนาดเราพูดว่าทำไมฉันทำอะไรก็ไม่ได้เรื่อง เฮ้ยทำไมฉันทำอะไรก็ไม่สำเร็จ เฮ้ยทำไมฉันทำอะไรหยิบจับอะไรก็มีแต่เจ๊งแต่เจ้า ซึ่งสิ่งที่เราพูดมาทั้งหมดมันได้กลับมา เพราะเราพูดซ้ำๆย้ำๆและถวิลหาหรือห่วงหามันอยู่ตลอดเวลา ทั้งๆที่มันยังไม่เกิดแต่เราคิดไปแล้ว นั่นคือเราไม่รู้ แต่วันนี้การทำงานของกฎแรงดึงดูด นั่นก็คือเฮ้ยอารมณ์เท่ากับอนาคต สิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราพูด สิ่งที่เรามองเห็นมันคืออะไร วันนี้หากเราคือคนหนึ่งที่ต้องการสำเร็จอะไรที่เราดู อะไรที่เราคิด อะไรที่เรารู้สึก สิ่งนั้นมันถูกดึงดูดกลับมาหาเรา มันทำให้เราถึงบางอ้อในการเปลี่ยนแปลงชีวิต เพราะฉะนั้นการที่ฉันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตมันง่าย เพียงฉันลุกขึ้นมาควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของฉัน มองเห็นหรือในสิ่ง มองเห็นแต่สิ่งที่ฉันปรารถนาเท่านั้น อันไหนที่ฉันไม่ปรารถนา ฉันไม่มอง ฉันไม่รับ หรือฉันมองไม่เห็น เพราะฉะนั้นการที่ดึงดูดไม่ว่าจะเป็นจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ ซึ่งหากวันนี้เราไม่กล้าที่จะคิดในสิ่งที่เราต้องการหรือปรารถนาหรือเราต้องการเป็นแบบไหนคุณไม่กล้าคิดแน่นอนนะคะ เมื่อเราไม่กล้าคิดสิ่งนั้นย่อมไม่เกิดขึ้น เพราะกฎแรงดึงดูดทำงานค่ะ ทำงานสองครั้งเสมอค่ะ นั่นก็คือเกิดจากความคิดของเราก่อน ความคิดมาก่อน จินตนาการมาก่อน และความจริงจะตามมาทีหลัง ส่วนข้อสามนั่นก็คือการที่เราต้องสวมการเป็น วันนี้ไม่ว่าคุณปรารถนาสิ่งไหน เมื่อเรารู้ว่าหากฉันปรารถนาสิ่งไหนฉันได้รับมันมาอย่างแน่นอน แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำนั่นก็คือการที่เราต้องยืนอยู่ในปัจจุบัน นั่นก็คือการรักษาการยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่ง ไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณปรารถนาคุณได้รับอย่างแน่นอนแต่สิ่งที่คุณต้องกลับมานั่นก็คือการรักษาปัจจุบันโดยใช้ความสุขนำทางในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเราจงสวมการเป็นว่าเฮ้ยฉันได้รับสิ่งนั้นมันมาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นจิตใต้สำนึกของเราเขาไม่รู้ค่ะว่าเรื่องไหนจริงเรื่องไหนไม่จริงแต่เมื่อคุณรู้สึกซ้ำๆย้ำๆและคุณสวมการเป็นนั่นก็คือการ action หรือ acting ในการสวมการเป็นถามว่าเฮ้ยมันหลอกตัวเองไหมแต่วันนี้หากเราเคยหลอกตัวเองหรือเราพูดให้กับตัวเองว่าฉันทำไม ทำอะไรก็ไม่สำเร็จฉันทำไมเกิดมาไม่ได้เรื่องหรือฉันหยิบจับอะไรก็มีแต่เจ๊งแต่เจ๊าซึ่งนั้นเราก็คือคนหนึ่งที่มโนหรือว่าบอกตัวเองว่าฉันทำอะไรก็ไม่สำเร็จแต่วันนี้กับการเปลี่ยนเราต้องการใช้กฎแรงดึงดูดนั่นก็คือเฮ้ยวันนี้กับการสวมการเป็นซึ่งเรารู้ว่าฉันทุกอย่างที่ฉันปรารถนาฉันได้รับมันมาอย่างแน่นอนกฎย่อมเป็นไปตามกฎกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลก็คือกฎธรรมชาติเปรียบเสมือนเรากระโดดตึกค่ะเราก็ต้องตกตึกเปรียบเป็นเป็นกฎฟิสิกส์ควอนตัมซึ่งวันนี้หากเราอยู่ในกฎกฎย่อมเป็นไปตามกฎหากฉันคิดแต่เรื่องราวหรือสิ่งที่ฉันปรารถนาหรือมองเห็นมันอยู่แบบนั้นแน่นอนเราได้รับสิ่งนั้นแต่สิ่งหนึ่งที่มันสำคัญนั่นก็คือคุณต้องมาอยู่กับปัจจุบันในการรักษานั่นก็คือใช้ความสุขเพราะจักรวาลแห่งนี้ชอบความสุขทำไมคุณครูถึงบอกว่ามีความสุขนะลูกเบิกบานอารมณ์ดีบวกขาดเพราะเรารู้ว่าเฮ้ยสิ่งที่ฉันปรารถนามันได้รับอย่างแน่นอนแต่ มันสำคัญตรงระหว่างนั่นก็คือการรักษาอารมณ์ของคุณในการยืนหนึ่งคลื่นหนึ่งซึ่งคนที่เขาโชคดีหรือเขาเป็นมันแล้วหรือเราได้รับมันแล้วคุณจะรู้สึกอย่างไรคุณจะมีสีหน้าหงอยเหงาเศร้าสร้อยหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นเราทำตัวให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราปรารถนาหรือเปล่าหลายๆคนอาจจะเป็นบอกว่าเฮ้ยมโนหรือสร้างภาพทำแต่เราไม่ได้ไปหลอกใครแต่เราบอกตัวเองวันนี้หากเราไม่กล้าคิดสิ่งนั้นมันย่อมไม่เกิดขึ้นและสิ่งที่คุณ ปรารถนาหรือต้องการมันคืออะไรและคุณทำตัวสอดคล้องกับสิ่งที่คุณปรารถนาหรือเปล่า นะคะวันนี้กับการใช้ความลับสาม สามข้อนะคะสามความลับในการประสบผลสำเร็จในการใช้กฎแรงดึงดูดหรือหากเราอยู่ในกฎกฎย่อมเป็นไปตามกฎกฎจักรวาลก็คือกฎที่ปกครองโลกใบนี้หากเราอยู่ในกฎยังไง นะคะกฎก็คือย่อมเป็นแต่ย่อมเป็นไปตามกฎซึ่งสำหรับใครมาใหม่คุณต้องไปเรียนคลิปภาพยนตร์การทำงานของสมองค่ะนั่นก็คือคลิป The Neuron ซึ่งเป็นคลิปทาง วิทยาศาสตร์ค่ะของช่องสามที่นำออกมาถ่ายทอดเราเพราะฉะนั้นวันนี้ทำไมเราต้องคิดดีคิดบวกหรือเราต้องคิดหรือเห็นแต่ในสิ่งที่เราปรารถนา วันนี้หากเรายังเห็นเรื่องราวลบๆในชีวิตของเราไม่เปลี่ยนเพราะฉะนั้นการที่เราจะเปลี่ยนชีวิตเราต้องเราต้องทำไมคะมองเห็นแต่เรื่องบวกๆและตีบวกได้ทุกสถานการณ์นั่นก็คือการบวกค่ะวันนี้หากอารมณ์ความรู้สึกจะเป็นตัวสำคัญในการเปลี่ยนแปลงชีวิตซึ่งเราเองก็คือบอกตัวเองว่าเฮ้ยฉันต้องทำงานเหนื่อยๆหนักๆแต่มันกลับหรือว่าในทางตรงกันข้ามวันนี้กับสามความลับนี้ซึ่งใครได้ฟังค่ะโคตรโชคดีมากเพราะมันมีเพียงคนบนบนโลกใบนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะที่ล่วงรู้ความลับนี้แต่เราจะเป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงเราจะเป็นคนหนึ่งที่เลือกที่จะลงมือทำหรือเปล่าวันนี้กับ day ที่สี่แล้วนะคะนะคะซึ่งยี่สิบเอ็ดวันนี้เราจะโปรแกรมไปพร้อมๆกันนะคะวันนี้กับเทคนิคนะคะสามความลับในการประสบผลสำหรับสำเร็จนี้ซึ่งใครได้ฟังคลิปนี้โคตรโชคดีมากนะคะนาอาจจะมาอาจจะเลทเลื่อนเวลาสักนิดหน่อยนะคะเอาที่นาเบิกบานเลยก็แล้วกันนะคะวันนี้คงต้องขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้หากคำพูดไหนนะคะที่ใช้หรือว่าพูดผิดบ้างสลับกันบ้างต้องกราบขออภัยค่ะไม่มีเจตนาให้คุณข้องหมองมัวใจแต่ทุกอย่างล้วนสื่อออกมาในการเปลี่ยนแปลงหรือการได้เรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันในการจงใจสร้างหรือเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราตั้งแต่เจอคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันตั้งแต่เจอคุณภูพัสตาสสิริธาราคุณบอกตัวเองว่าฉันรอดแล้วนี่ไม่ใช่ทางเลือกสำหรับฉันแต่เป็นทางรอดซึ่งหากวันนี้เรามีความรู้สึกหรืออารมณ์คำพูดนี้ให้กับตัวเองแน่นอนคุณจะลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตตัวคุณค่ะเราเองก็คือคนหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตจากการได้เรียนคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันซึ่งเราเชื่อเหลือเกินว่าใครที่ได้เจอฉันเขาโคตรโชคดีมันต้องมีคนอย่างฉันที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตแต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะเริ่มต้นอย่างไรในชีวิตของฉันเฮ้ยการเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกแค่นี้เองหรอที่ทำให้เราสำเร็จการที่เราลุกขึ้นมามีความสุขเบิกบานอารมณ์ดีใช้ความสุขในการนำทางมันเปลี่ยนแปลงชีวิตง่ายแค่นี้เองหรอวันนี้ใครได้ฟังคลิปนี้โคตรโชคดีมากๆค่ะแล้วเรามาเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้คงต้องขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะนะคะแล้วเราเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะกราบสวัสดี ค่ะบ๊ายบายจ้ะ